ตัวจ๋า
อะไร
ถ้ามีผู้หญิงมาคุยกับเขาเธอจะรู้สึกยังไง
เสียใจมั้งไม่ให้ดีใจเหรอ
ถ้าแบบ มีผู้หญิงมาอยู่ใกล้เขาเธอจะรู้สึกยังไง
เสียใจไม่เอาไม่ชอบไม่มีไม่
ตัว
เขาโหดปะหืม
เขาขออะไรสักอย่างอย่างเงี้ย
อะไรขออะไร
เขาแบบอัดอั้นมานานแล้วอ่ะ
อะไรล่ะ
เขาขอมีแฟนเพิ่มได้ไหมอ่ะ
<laughs> No, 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 no.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อันนี้ก็พี่ก็จะแบบคลิปนี้พี่ก็ลองไปถามแฟนนะครับทุกคนครับ ก็ทุกคนครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยพี่ไปลองถามแฟนนะครับ ก็ตามปกคลิปเลยนะ คือ อันนี้คือพี่ทำเสร็จแล้วนะ แต่ก็มาอัดคลิปทีหลังนะครับ มาก็พี่ก็มาเปิดต้นคลิปทีหลังนะครับ เพราะว่าไม่เตรียมกันไงด้วยอันนี้ก็คือก็แบบลองใจแฟนนะทุกคนนะ ลองถามแฟนนะครับ เรามีแฟนเพิ่มนะครับ แฟนพี่จะรู้สึกยังไงนะครับทุกคนครับ ถ้าใครอยากดูคลิปนี้นะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้พี่ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ กดไลค์เยอะๆนะครับ ก็สมมุติว่าคลิปนี้ถึง1,000 ไลค์อ่ะพี่ก็จะเปิดกล้องนะครับ <laughs> มันไม่ถึงหรอกคนดู มันไม่ถึงหรอกนะมันไม่ถึงหรอก1,000 ไลค์เนี่ยก็ไปดูคลิปของเรากันเลยนะครับท่านผู้ชมครับไปกันเลย ตัวครับ
เฮ้ยมันหันมายิงเขาเร็วมาก เอาไปเอาไป
ปุ๊บปุ๊บเอาชิบปัง ตัวครับตัว
อะไร
รักนะ
君の虜になってしまえばきっとこの。
รักแหละ
ชอบบอกรักแฟนอ่ะ
ไอ้เต้าบอกรัก
เขาบอกรักเธอตลอดอ่ะตลอดเลยอ่ะ
อืมไอ้เต้า
รหัสเขาจะได้มาไหมเนี่ยรหัสเขา
ทำไมอะ
รหัสเขาโดนแบนไง
มี เงินก็ค่อยนั่นแหละ
ไม่มีเงินเนี่ย ดูนี่มันแบนเขาเฉยเลย
มี100เดียวเนี่ยหาไปทีละนิดก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอาคืนน่ะมันคงไม่แบบแบนไปเลยก่อนหรอก เอามันไหนตัวนั้นน่ะไปเอามัน
ดูใส่
วิ่งไป
หัวแตกที่รัก
มีอีกตัวไปเอามัน
เงียบ
หาที่รักไปเอามาเร็วอีกตัว
มันหาย
ยิงมัน
ยิงหัวแต่ damage ตัว
ยังไง ยิงมัน ปังปัง ปังปังปัง
เอ้ยกำลังแอค
เข้าร้านปั๊มยาเร็ว ไม่มีอีกตัว
ขอแตก
มันตายยัง
เก่งไหมเขาเก่งไหม
เฮ้ยมีอีกตัวไปเอาเร็วไปเอามาเร็ว
ดูนะ
เอ้ย
แตกหน่อยนะ
ยิงมัน เฮ้ยมันตายแล้ว
ตัวจ๋า
อะไร
ถ้ามีผู้หญิงมาคุยกับเขาเธอจะรู้สึกยังไง
เสียใจมั้ง
เสียใจหรอ
อืมไม่ให้ดีใจเหรอ
ถ้าแบบ มีผู้หญิงมาอยู่ใกล้เขาเธอจะรู้สึกยังไง
เสียใจไม่เอาไม่ชอบไม่มีไม่
ไม่แบบดูดีอยู่ใกล้เฉยๆไง
ไม่ชอบ
อ๋อ
อืม
หึงเขาไหมถ้าแบบนั้นอะ
หืม
หึงหรอ ถ้าเขามีจริงๆอ่ะ
เราเลิกกัน
ไม่มีหรอกที่รักเขามีแค่เธอนะจุ๊บ
ครับเขาก็มีแค่เธอนะ
<coughs>
ไปหาบอลลูนปะ
ทุกคนครับอันนี้ก็แบบอันนี้คือรหัสใหม่นะครับ ดูจาก skill พี่เลยนะครับเป็นรหัสใหม่นะลองใจแฟนละกันขอมีเมียเพิ่ม มีแฟนเพิ่มละกันนะผู้ชมครับขอมีแฟนเพิ่มละกันนะครับเฮ้ยขนาดอยู่ใกล้จะบอกเลิกกันแล้วทุกคน
No, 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 no.
แค่บอกว่าจะอยู่ใกล้ๆจะโดนบอกเลิกแล้วฮัลโหล
หายไปไหนมา
เดี๋ยวเขาช้ามั้งเลยปิดเลยปิดอ่ะตัว
เขาโหดปะ หืม
เขาขออะไรสักอย่างเนี่ย
อะไร ขออะไร
เขาแบบอัดอั้นมานานแล้วอ่ะ
อะไรล่ะ
เขาขอมีแฟนเพิ่มได้ไหมอ่ะเอาละครับทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ที่เว็บ Perfect Shop นะครับที่จะมาสอนวิธีการปั๊มเพชรง่ายๆแบบไม่โดนแบนนะครับทุกคนครับอันดับแรกนะครับเราก็กดที่สมาชิกก่อนเลยครับสมัครสมาชิกก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับสมัครกันง่ายๆที่แบบโดยใช้เฟซนะครับท่านผู้ชมครับนี่พอเราสมัครไปแล้วใช่ไหมทุกคนครับมันจะมีวิธีการเติมเงินนะครับ3ช่องทางให้เลือกนะครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือ True Money True Wallet PayPal นะครับก็พี่จะเลือกเป็น True Wallet นะครับนี่ทุกคนครับมันจะมีเบอร์ให้เราเลือกนะครับแล้วก็โอนเบอร์ให้เขาไปแล้วก็ใส่ PIN นะครับ PIN อ่ะนี่ใส่เข้าไปทุกคนครับ PIN ของเรานะครับทุกคนครับเราก็จะได้เครดิตมานะฮะพี่ก็มีอยู่60เครดิตนะครับพี่จะสุ่มเคสแค่60บาทนะครับ ในทุกคนครับเราจะเลือกเป็นสุ่มของรางวัลนะครับสุ่มรางวัล Lucky Spin Shop นะครับ Lucky Spin นะครับคลิกเข้าไปมันจะมีของให้เราเลือกนะครับของก็เยอะมากเลยนะครับทุกคนครับมีบัตร Garena นะครับแล้วก็พี่ว่าของมันคุ้มเลยกดไปเลยครับแค่10บาทได้อะไรบ้างจะคุ้มไหม เฮ้ย75เชลโหคุ้มนะคุ้มนะทุกคนนะเฮ้ย อีกแล้วทุกคนครับ75เชลอีกแล้วโอ้โห มาทุกคนครับพี่อยากสุ่มครั้งที่3นะครับทุกคนครับเฮ้ยทุกคน750เชล เฮ้ยโอ้โหทุกคนใครสนใจเว็บ Perfect Shop นะครับลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนครับใครอยากสุ่มก็เติมเพชรแล้วก็ไปสุ่มกันเลยนะครับก็ไปดูคลิปของเรากันเลย เขาขอมีแฟนเพิ่มได้ไหมอ่ะ
No, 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 no.
บอ ปิดตายซะ
นะสักคนสักคน
ไม่เอาปิดไปซะเน็ต
นะ
เลย
No, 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 no.
สักคนนะ
บอ
แฟนขออะอยากมีสักคน
เออมีก็มี
เอาคนไหนดีอะที่รักเอาคนไหนดี
ไม่ให้มี
ทำไมหรอ
ก็บอกว่าไม่ให้มีทำไม
อยากมีเขาอยากมี
บอ
มีเยอะๆจะได้ไม่เหงาไง
บอ
แฟนขอ
ไม่มีไม่ให้มี
แฟนขอกะ
ก็บอกว่าบอก็บอกว่าไม่ไม่ให้มี
มีให้มีใช่ไหม
ไม่
ทำไมอ่ะถึงไม่อยากให้มี
ก็ไม่อยากให้มี
แบบว่าตัวเองแบบว่าถ้าเขาแอบมีแล้วล่ะนานแล้วอ่ะอะไรเงี้ยแอบมีนานแล้วนะ
ไปตายซะ
แอบมีนานแล้วน่ารักด้วย
<laughs> No, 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 no.
อืม แล้วแต่มีก็มีมีโหลดไปไกลๆด้วยมีแล้วก็ไปไกลๆไม่ต้องมายุ่ง
<laughs> ว้าแฟนเขารู้ไหมเดี๋ยวเขาบอกแฟนอีกคนเขาชื่ออะไรรู้ไหมเต็งอยากรู้ปะ
เออ ชื่อ
ชื่อว่าน้ำไง
อย่ามาตั้งชื่อเหมือนเขา อย่ามาตั้งชื่อเหมือนเขา
อ๋อก็ไงน้ำไงอีกคนเขาชื่อว่าน้ำเทนลา
ออกไป
อ๋อ อะไร ไม่หยอกหยอกเล่น
ไม่หยอก
เอาเป็นไรหยอกเล่นเฉยๆก็มีแค่เธอไงก็บอกเรียกหกแล้วเด้งตัวครับ
ไม่จะเล่นไม่ต้องพูดไม่
พูดสิ
ไม่
แฟนเขามีแค่เธอนะ
มาใกล้ไม่ต้องมาแกล้งไม่ต้องมาพูดไปไกล
<laughs> แกล้งเฉยๆที่รัก อ๋อก็แกล้งบอกว่ามีเธอคนเดียวไง
ๆไม่เชื่อ
อ่ะ ไม่เชื่อได้ไง
น่าจะเปลี่ยนชุดก่อนมา
บ้า
มีคนนะระวัง
ครับ ถึงจะมีคนเนี่ยแต่เขาก็จะอยู่กับเธอตลอดไปนะครับ
เอะ แอะ
แอะ แอะก็คล้ายๆน้ำ
อืม
อะไร
อีบ้า
<laughs>
อีบ้าเอ้ย
เขามีแค่เธอจริงนะเชื่อไหมเนี่ย
เชื่อ
เต้มีแค่เขาไหม
พูดเหมือนพูดเหมือนโกหกอ่ะให้เชื่อไหมเนี่ยเธอไม่ต้องฟาร์มเธอยืนนิ่งๆให้เขาฟาร์มเสร็จก่อน เข้าใจ
แล้วเธอล่ะมีแค่เขาจริงๆไหม
มีแค่เธอนะคะ
บอกรักเขาแบบน่ารักน่ารักดิ
รักเข็มนะ
น่ารักอีก
รักเข็มนะคะ
ครับจุ๊บ
จุ๊บ
จุ๊บแบบน่ารักดิ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บแบบน่ารัก ไอ้ต้าน่ารัก มีคนกับเขาไอ้บอท ทุกคนครับก็ประมาณนี้นะครับก็ ไม่ได้แกล้งอะไรมากนะครับก็ไม่ได้ เจอกันเลยนะ
No, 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 no. <laughs>
ก็แบบนะครับทุกคนครับก็แบบทุกคนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้พี่ด้วยนะครับถ้าใครอยากให้พี่ทำคลิปอะไรนะครับก็ฝากคอมเมนต์มาเยอะๆให้พี่อ่านคอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะทำให้ทุกคนดูนะจะทำตามคอมเมนต์เลยนะครับก็ถ้าคอมเมนต์ไหนถูกใจพี่ก็พี่จะทำนะครับทุกคนครับก็พี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยลาก่อนทุกคนครับลาก่อนทุกคน See you again.